ใครเห็นไกลๆก็ชอบครับผม เพราะนี่คือเคสตัวใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับให้แบบการดีไซน์ออกมาสวยหรูและดูแบบพรีเมียมจริงๆนะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะจุดเด่นตรงด้านข้างนะครับ เป็นในส่วนของตาข่ายระบายความร้อนนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับก็ด้านบนอีกด้วยนะครับเพื่อนๆ อีกจุดหนึ่งนะครับ เห็นเจ้าตัววงแหวนขาวๆตรงนี้หรือเปล่านะครับ มันชาร์จได้จริงไหมไปเดี๋ยวผมไปชาร์จให้ดูกันนะครับ แปะไปแบบนี้เลยนะครับปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ชาร์จ iPhone ได้นะครับ นี่แปะได้สบายสบายหนึบๆนะครับ และจุดที่ 6 ที่เป็นจุดเด่นและสวยด้วยนะครับ ก็คือตัวครอบเลนส์กล้องเห็นไหมครับ ถูกยกนูนมาอย่างดีทำหน้าที่ 2 อย่างนะครับ นี่เป็นในส่วนของตัววางโทรศัพท์อะถือแบบนี้ได้เลยนะเพื่อนๆนะ สะดวกสบายนะครับ ไม่ใช้เราก็แค่ปิดไปนะครับเพื่อนๆนะ เรียกได้ว่าเคสตัวนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับ iPhone นะครับทั้งหลายนะครับ ตั้งแต่รุ่น 12 ยันถึง 16 นะครับ หลายสีมากๆเลยนะครับในคอลเลกชันนี้ ใครที่กำลังมองหาเคสดีๆ สวยๆ เท่ๆสักหนึ่งอันไปกดได้เลย ตรงตะกร้า Official ตรงนี้นะครับนะเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับ